คารวะ6 คารวะในที่นี้หมายถึงคารวธรรม คือความเคารพด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้งแกล้งทำ เป็นความเคารพที่เกิดจากการตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของสิ่งนั้นๆ คารวธรรมทั้ง6ประการนี้ พระพุทธองค์ตรัสสอนพระภิกษุโดยตรง และตรัสอานิสงส์แห่งการปฏิบัติไว้ว่า ภิกษุผู้เคารพในพระศาสดา เคารพในพระธรรม เคารพอย่างแรงกล้าในพระสงฆ์ เคารพในสิกขา เคารพในความไม่ประมาท เคารพในปฏิสันถาร ย่อมเป็นผู้ไม่เสื่อม และเป็นผู้เข้าใกล้นิพพาน หมายความว่า ผู้ที่มีคารวธรรมย่อมได้รับความเจริญ และสามารถเข้าถึงพระนิพพานได้ 1. พุทธคารวตา ความเคารพในพระพุทธเจ้า พระศาสดาหรือพระพุทธเจ้า เป็นบุคคลที่ยิ่งยวดด้วยความดี ประกอบด้วยพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระกรุณาคุณ ทรงค้นพบหนทางแห่งการตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แล้วทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม เป็นบุคคลผู้สูงสุดในโลกสามไม่มีผู้ใดเทียบได้ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงเป็นบุคคลที่พุทธศาสนิกชนต้องให้ความเคารพ ในฐานะเป็นบรมครู ผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ และเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย วิธีแสดงความเคารพพระพุทธเจ้า ท่านแบ่งไว้2วิธีคือ 1. อามิตรบูชา คือแสดงความเคารพบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ การแสดงความเคารพต่างๆ มีการกราบ การไหว้ การไม่สวมรองเท้า ไม่กั้นร่มเข้าไปในพุทธสถานเป็นต้น รวมไปถึงการไม่ทำ ไม่พูด ไม่คิดอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นการดูหมิ่นหรือล่วงเกิน 2. ปฏิบัติบูชา คือการแสดงความเคารพด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์ คือละชั่ว ทำดี ชำระจิตให้ผ่องใส เป็นการแสดงความเคารพที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ เพราะนอกจากผู้ปฏิบัติจะได้รับประโยชน์แล้ว ยังเป็นการรักษาพระศาสนาอีกด้วย 2. ธรรมคารวตา ความเคารพในพระธรรม พระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ปราศจากความทุกข์ ดังนั้นพระธรรมจึงเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชน ควรให้ความเคารพ ในฐานะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า และเป็นหลักปฏิบัติเพื่อรักษาตนไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว วิธีแสดงความเคารพในพระธรรม คือการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และนำไปปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ทำตามข้อที่ทรงอนุญาต ไม่ประพฤติสิ่งอันเป็นการย่ำยีพระธรรม เช่น ใช้พระธรรมเป็นเครื่องมือในการหาเลี้ยงตัว ตีความพระธรรมไปตามความชอบใจ ไม่ศึกษาให้ถ่องแท้ ที่เรียกว่า สัทธรรมปฏิรูป รวมไปถึงการทำพูดคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการดูหมิ่นพระธรรม 3. สังฆคารวตา ความเคารพในพระสงฆ์ พระสงฆ์คือหมู่ชนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม เป็นผู้มีความสำคัญที่ควรเคารพ ในฐานะเป็นผู้สืบทอดและดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญของโลก วิธีแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ คือทำใจให้เลื่อมใสในหมู่สงฆ์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นการดูหมิ่นและทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และสนับสนุนในกิจต่างๆของพระสงฆ์ 4. สิกขาคารวตา ความเคารพในการศึกษา การศึกษาเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา คือความรอบรู้ ผู้ที่มีปัญญาย่อมสามารถนำพาตนให้มีความเจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี ต่างจากคนที่ไม่มีความรู้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรใส่ใจและแสวงหาใส่ตัว ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางโลกและทางธรรม สิ่งที่ต้องศึกษาทางโลกได้แก่ความรู้ในหลักวิชาการต่างๆ และความรู้ในการหาเลี้ยงชีพ ส่วนในทางธรรมท่านกำหนดไว้3ประการคือ ศีล สมาธิ ปัญญา ที่เรียกว่าไตรสิกขา วิธีแสดงความเคารพในการศึกษาคือความขยัน ไม่เกียจคร้านในการศึกษา พยายามแสวงหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอ ตั้งความประสงค์เอาไว้ เหมือนกับพระลาหุนเถระที่ตั้งจิตอธิษฐานในแต่ละวันว่า ขอให้ได้ความรู้เท่ากับเม็ดทรายในกำมือ และพยายามฝึกฝนอบรมตนตามหลักไตรสิกขา 5. อัปปมาคารวตา ความเคารพในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคือความไม่เผลอสติ ไม่หลงมัวเมาในวัยหนุ่มสาว ในความไม่มีโลก ในชีวิตและสิ่งที่ได้มา พิจารณาอยู่เสมอว่าเรามีความแก่ เจ็บ ตาย และต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น แล้วเร่งทำความดีละเว้นความชั่วอยู่เสมอ ความไม่ประมาทจึงสำคัญในฐานะที่ทำให้เราไม่พลาดจากการทำความดี และไม่หลงไปกับความชั่ว วิธีแสดงความเคารพในความไม่ประมาท คือหมั่นพิจารณาในธรรม คือไม่ควรทำความประมาทใน4สถาน และอภินหปัจจเวก5 6. ปฏิสันถานคารวตา เคารพในการปฏิสันถาน การปฏิสันถานคือการต้อนรับด้วยความมีน้ำใจแก่ผู้มาเยือน เป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจให้ความสำคัญ เพราะเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเจ้าถิ่น เป็นการผูกมิตรไมตรีแก่กัน วิธีแสดงความเคารพในการต้อนรับ คือให้การต้อนรับผู้มาเยือนด้วยวัตถุสิ่งของที่เหมาะที่ควร เรียกว่า อามิตรปฏิสันถาน และการต้อนรับด้วยการสนทนาปราศัยด้วยไมตรีอันดีงาม ตลอดถึงการให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เรียกว่า ธรรมปฏิสันถาน และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาและความหมายของคารวะ6 สาธุ